ตัวครับตรงนี้สองตัวตรงนี้สองตัว
ครับ ครับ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 
รู้แล้ว
เอาเข้ามา
ครับครับครับผมกำลังยิงขวาอยู่ไงครับ
เออ
โอ้เล่นนานเล่น M500 อีก
เอ้ากูผิดเหรอ
เล่นแนว500ก็ไม่ได้
เออเอ็มเล่นในฮอลล์ก็ไม่ได้
ผมไปเล่นยังไงอะให้ผมเล่นอะไรอะ
ให้กูเล่น UMP ปะล่ะ
เดี๋ยวซื้อ UMP มาเล่นเลย
เออ
อย่าด่าผมนะครับผมเล่น M500 ครับ
โอ้ยเล่น M500 ด้วย damage มีสูตร damage มึงใช้ปืนอะไรเล่นอ่ะมึงใช้ปืนอะไรเล่นอ่ะ
นะ
อย่าเล่นนะ
เล่นนะ M500 เดี๋ยวมันจะชนะ
M500 อ่ะ อย่าไปเล่นดิอย่าไปเล่นดิ
อย่าไปเล่นนะ
ถ้าเล่น ถ้าเล่นก๊อกศูนย์จะได้ศูนย์ damage
เรียน เรียน
อะไรชมดิชมพี่ดิทีเนี้ยชมพี่ดิชมดิ
เอาดิ มึงชมดิ
ชื่อคุณนะบึน
มึงไม่ต้องมาคุ้น
ชื่อคุณจังวะ
ไม่ต้องมาคุ้นไม่ต้องอะไร
กูจะด่ามึงเนี่ย อย่าไปเล่นนะ M500
อย่าไปเล่นนะโยนทิ้งน้ำไปเลยนะ
เออ ใช่อย่าไปเล่นนะ
อะไรวะกูงงไอ้เหี้ย
ไม่บ่นนะตายแล้วบ่นเนี่ยนะ
ก็ เขาถือมาครบมันก็ถูกแล้วแต่พอมันไม่มีมึงที่ชาร์จอยู่เขาก็ต้องเอาปืนนี่ยิงนั่นแหละไม่ใช่เขาเอาอะไรยิงแล้วข้าขัวเอ้ย
กูเล่น M500 แม่งทั้งเกมเลยแม่งเดี๋ยว
เอาไปถือต่อหน้าโชว์มันไปซื้อมาแล้วก็ถือโชว์หน้ามันอะ
เออ ไปโชว์แม่งเลย
โอ้ยสายยิงโอ้ย <laughs> ขวาก็จะไม่ไหวซ้ายก็ยิง โอ้ยระเบิดโอ้ย
บ่อยล้มเก่งจังครับพูดผิดนะ
เย้ลมเก่งจัง
อุ้ยเย้ยไม่ตาย
ทำไงได้เลยไอ้น้อง ตูม
เก่งมาก
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
เอ้ย
มันหาว่าพี่ล้มเก่งเว้ย
มันประชดอะไอ้เหี้ยมันสายประชด
มึงเปิดมาอีกค้างไว้ดิค้างยาวๆกูจะชอบแบบนั้นมากกว่าวะมาเปิด snap พูด snap พูดดิขอแบบค้างยาวๆอ่ะแบบบ่นเรื่อยๆอ่ะเข้าใจป่ะแบบบ่นจนกูร้อนอะไรเงี้ยมาบ่นอย่างนี้ดิไม่ชอบว่ะ
พี่ที่หนึ่งนะ
อะไรเนี่ย
นี่ตรงเนี้ยสองตัว
กั้นหายใจไว้กั้นหายใจไว้เดี๋ยวจะได้ตายไปไว
กันเดียวกันเดียวกัน
เอ้า อะไรครับเนี่ย
เอาไว้ไหน
นี่นะมันล้มแล้วมันจะบ่นพี่นะ
ใจเย็นเนาะ ด่าพี่เดี๋ยวน้องเฮ้ย อุ้ยถึงเฉย
พูด
พูดดิพูดด
สแนปไอ้ยี่ดิยังไงก็
ิ
พูดจีน
สแนป
เฮ้ย มันพูดอะไรวะ
ไม่พูดอะไรของมันวะ โอ้โหโดนสแนปพี่เตรียมนะพี่เตรียมนะพี่เตรียมมันยังไม่ตายมันยังไม่ตาย
เดี๋ยว รอนะเดี๋ยวมันสแนปอ่ะ
แม่ดาวจะลด
ฮะ
มันบอกเย็ดแม่ดาวรถอะไรสักอย่างนี่แหละ
อ๋อเหลืองมันดิ เอาพี่พูด
เอาจะลบอีกเหี้ยจะแม่อย่างโง่โง่โง่
เฮ้ยอย่าไปมาหาพูดอย่างนั้นดีไอ้หนุ่มใครโง่กันแน่เนี่ยฮะ
พี่อย่างโง่ เออเคยพีพีดูดิ
พูดดีๆดิ
อย่าง โง่
<laughs> โง่อย่างเดียวเลย
โง่อย่างเดียวเลยเหรอมีคำอื่นไหมเนี่ย ไก่
นี่กูเชิญมาเลยนี่มา เคลียร์กูดินักแข่งเล่นสองเอ้ยใช่นักแข่ง
แข่งไอ้เหี้ย
นักเก่งเหรอ กูรู้จักมึงไงมึงใครเนี่ย
แม่งไอ้เหี้ยกูว่าแล้วสแนปไอ้เหี้ยเป็นไงผมดักมันได้เด็กเหี้ยเนี่ยโง่อะไรโง่อะไรมานี่ดิมานี่ดิมาให้พี่ตบเลยน้อง
ไอ้เหี้ย ฉลาดมากมั้งไอ้เวนนี่เด็กหน่อยหัวหลอน
มาดิมาดิเฮ้ยมาสิ กล้ามาหรือเปล่ากล้าด่าเขากล้ามาคุยหรือเปล่า
มึงควร มาดิไก่มาดิ
กล้าหรือเปล่า
อยากดูคนฉลาดอ่ะอยากเห็นคนฉลาดอ่ะเร็วๆนี้
ฉลาดจริงๆนะเฮีย
เออฉลาดมากเลยอ่ะ
ฉลาดล้ำโลกไอ้เฮีย
สุดๆอ่ะโคตรฉลาดเลยพี่เอ้ยรู้จักฟิสิกส์ไหมเนี่ยฉลาดมากเนี่ย
ฟิสิกส์คืออะไรวะ
ไอ้ อ้าวจะให้แม่งมาสอบฟิสิกส์แข่งกันไงถ้ามันฉลาดมันจะทำข้อสอบได้ไง
ไม่กูไม่รู้
อ๋อไม่รู้เหรอ
กูเองที่ไม่รู้เนี่ย
<laughs>
จะไปสอบตรงนี้อะไร
อย่า
เฮ้ยไปไหนอ่ะไม่เห็นนะ
เอ้ ยโอ้ย
โอ้โห
อยากคุยกับอัลเบิร์ตไอน์สไตน์อ่ะฉลาดอ่ะ
กูจะคุยกับเพื่อนตายอ่ะ
เออ
จะคุยกับแบบพวกแบบคิดค้นแบบไฟฟ้าอะไรพวกเนี้ย
อยาก เออ ใช่ อืมใช่ใช่ใช่ไอ้เจ้า
ว่าจะมาถามว่าแผนไปอวกาศเป็นยังไงบ้าง
เออพวกโง่อย่างเราอยากฉลาดบ้างอ่ะ
อยากได้ความรู้อ่ะเหี้ย
เออมีคนอยากรู้เนี่ยโอ้คนโง่อย่างเราก็อยากฉลาดเหมือนกันนะ
เหี้ยด่าตั้งแต่เด็กๆพอมันล้มมันก็ด่าพอมันล้มปุ๊บมันก็ด่ามันก็ด่าเลยครับประมาณนั้นไม่ใช่เชิงว่าด่าหรอกมันจะมาด่าในช่วงท้ายกะสแนปตอนแรกมันก็คุ้นๆเสียงผมอยู่แหละ
พี่ทบดิ
ชื่อคุ้นๆนะบึน
แต่ไปมาผมไม่ได้พูดกับมันไงมันก็เลยไม่ใช่มั้งอะไรเงี้ยนะครับ
จะเอาเบิร์ตไอน์สไตน์กูไม่รับเลยโอ้อะไรวะ
ก็ดี เอาไว้ตายกูไม่เอาอะไรเลยไปแล้วอ่ะ
โอ้ยบอยเบิร์ตไอน์สไตน์ ไปตายซะ
ได้คลิปไม่ต้องห่วง
นัก เฮียนักแข่งกู
มันได้ทัวร์พี่ได้คลิปไปน้อง
เฮ้ยกูเจอคนฉลาดแล้วหนึ่ง EA ตาแรกของมันแล้วพี่
ครับ อุ้ยตาแรกเลยไอ้เหี้ยวันนี้คือตาแรกเปิดมาแล้วเจอคนฉลาดปั๊บเลยอะ
เออฉลาดอะ
เปิดปุ๊บเจอปั๊บอะ
พอเบิร์ตไอน์สไตน์
เอาเบิร์ดอัตตายไง
ปากกระเบิดเอ้ยห่านี่เลย
บอกเอาเบิร์ดเอ้ยพ่อใหญ่เบิร์ด
เอ้ยเล่นเอ้ย
เฮ้ย
เล่นเล่นM500กูก็โดนด่า
สวัสดีครับพี่วินสวัสดีครับ
เฮ้ยว่าเบิร์ตไอน์สไตน์อยู่ทีมนั้นหรือเปล่าใช่ปะ
ให้ผมไม่
ใช่เหรอเอาเบิร์ดตายเหรอ
เออ
กูทำศพแม่งไอ้เหี้ยมันไส้ทำศพแม่งเลยเต้นใส่แม่งเลย
เฮ้ยบอกเพื่อนได้ป่ะ
ไอ้นมไอ้นมไอ้นมไอ้มันจะมีฝั่งนั้นอะที่เมื่อกี้มันด่าพี่เว้ยไอ้ LA นะชื่อมันชื่อ LA ใส่ชุด
เฮ้ยพี่วิน
ฟังพี่ก่อนฟังพี่ก่อนคำสั่งพี่ฟังคำสั่งพี่ก่อนฟังจากเสียงแล้วถ้าตัวจริงก็คือตัวจริงไม่ใช่ตัวปลอมแน่นอนก็ไอ้ฝั่งนั้นอะมัน
ครับครับ
นี่
ด่าเราอะ
จะตายแล้วโคตรเจ็บ
ไอ้ตัวผู้ชาย มันใส่ชุดอะไรวะ
แดงๆว่ะไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละเสื้อแดงเสื้อแดงแดง
เสื้อแหลงแดงอะเสื้อแหลงแดงอะไอตัวเสื้อแหลงแดงนะ
นี่ตรงผมได้ตรงผมตาย
ถ้าจัดให้เน้นๆก็จัดให้ที ได้เวลาสนุกแล้วสิ กูจะเต้นใส่เลยแล้วเต้นใส่แล้วเชิญมาคุยด้วย
โอ้ย
โอ้ยเหี้ยยากแล้ววะทำอะไรยากมากเลยตอนนี้โอ้โห
เราจะแพ้ทีมไอ้เบิร์ดไอ้สไตล์แล้ววะเนี่ย
เย็ดเอาเบอร์อะไรสไตล์กูเอาว่ะเย็ด เย็ด ถ้าเชิญแล้วมาไอสัตว์ถ้าเชิญแล้วมาดีกว่ามึงอย่ากล้าแค่ตรงนี้กูพูดเลยถ้าเชิญแล้วให้มาอย่ากล้าแค่ตรงนั้นไอ้น้องกูจะแพ้หรือกูชนะกูก็เชิญมึงมาอยู่ดีอะแค่นั้นแหละ
มันจะรับหรือเปล่าเพราะอัลเบิร์ตอะงานเขาเยอะ
มึงต้องได้คุยกับกูวันเนี้ย ไม่ไหวว่ะแบ็คไม่ไหวจริงๆว่ะไม่ไหว
เฮียระเบิดมันเยอะมากโอ้โหตาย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 ยอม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 
ดันเก่งชิบหาย
Double kill.
<laughs> ไอ้เสื้อเขียวแม่งซ้ำศพหลายตาแล้วอ่ะ
อู้ซ้ำศพด้วย อ่ะมานี่ดิไอเสื้อเขียวทั้งไอเสื้อแดงมึงมาคู่ดิไอสัตว์มาคุยกับกูดิไอเฮียโมโหมากๆเลยตอนเนี้ย กูเจอไอเฮียเนี่ย toxic เมื่อกี้แล้วต้องมาเจอซ้ำศพอีกเหรอสุดยอดเลยไอเฮียแต่ละตัวไอเฮียมึงมาดิไอเฮีย
เอ้ยมันขอ
มึงมาคู่ดิ
มาขอมาว่ะ
แล้วเหรอ
แม่งมาทั้งคู่เลยดีกว่าว่ะเป็นเฮียอะไรเด็กเฮีย
เอ้ย
ไม่ตึงหรอกไอ้เหี้ย
ฉลาดมากมั้งไอสัตว์
ตายแล้วเหรอ
ไม่ประเด็นแพ้ไม่ได้เกี่ยวประเด็นแพ้ไม่ได้เสียใจกับเรื่องไอ้ว่าดาวรถดาวอะไรอยู่แล้วมันมีแต่พวกโง่ๆเท่านั้นแหละที่แบบไอ้เสียดาวอะไรเงี้ย
ตาย
แม่ดาวรถ
ไม่ได้เป็นมีปัญหาอยู่แล้วน่ะเข้าใจปะ
จะมาขิงอ่ะจะมาขิงจะมาขิง
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วเหรอตายแล้วเหรอ
มาขิงมันมาขิงครับตอนนี้มันมาขิง
ตายแล้วเหรอ ขิงอะไรอ่ะขิงอะไรอ่ะขิงต่อเดี๋ยวอ่ะอะไรอีกอ่ะ อะไรอ่ะ ใช่ไงตอนนี้ดังแล้วเข้าใจว่ากำลังดังเลยเนี่ย
ทำตัวนิสัยตะสุดอย่างเงี้ยมา
กำลังดังเลยตอนเนี้ยใช่ไง
คนดู 5,000น่ะคนดู5,000เนี่ยเอ้าเฮ้ยไม่พูดแล้วไม่พูดแล้วไม่พูดแล้ว
คนดู 5,000 ไง พูดดิคนดูอยู่ 5,000 เลยกำลังดังแบบออนไลน์โลกออนไลน์เข้าใจปะ
เขารู้นี่ เขารู้ เราไม่ทำอะไรผิดเลยอ่ะมันมาทำก่อนอ่ะแล้วเมื่อกี้มันก็มาขิง
ก็คือผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะคือน้องเขานะครับด่าผมก่อนมาด่าผมโง่มาด่าผมอะไรเงี้ยนะครับมาด่าผมไม่พูดดิน้องพูดเลยไม่ต้องพิมพ์ไม่ต้องพิมพ์แล้วดังกำลังดังไม่ต้องพิมพ์ไม่ต้องพิมพ์ฉลาดมากครับไม่ต้องพิมพ์คนฉลาดเขาไม่พิมพ์กันเขาพูด
เมื่อกี้ก็บอกตายแล้วเหรอคืออะไร
กล้าพูดหรือเปล่าหืม
เมื่อกี้ยังพูดเลยตายแล้วเหรอเมื่อกี้
ตายแล้วหรออะไรฮะพูดดิ
อะไรอ่ะ
พูดดิเอา
เอ้า เอ้า
เงียบปากซะงั้นอ่ะไม่ปากแซบแล้วหรอ
เอ้า โน่เพราะไอ้เบิร์ดไอ้ตายเร็วๆดิ
เร็วๆเพราะไอ้เบิร์ดสไตล์คนคิดค้นอะไรอ่ะ
เอ้ยเพราะคนฉลาดเพราะคนฉลาดอะเนาะ
ไม่แล้วอะไรอ่ะไม่แล้วอะไรอ่ะพูดดิไม่พูดก็ไปไกลไป
ส้นตีนนะไอ้ส้นตีนไอ้ขี้ตะเกีย
เพิ่งรู้ว่าพี่วิน ไอ้เหี้ย
โอ้ไอ้เหี้ยถึงไม่ใช่พี่วิน
นิสัยมึงออกมาแล้วน้องนิสัยมึงออกมาแล้วไม่ต้องคือนิสัยมึงออกมาแล้ว
เนี่ย ดู สองตัวมันดิ สองอยู่ดีสองตัวมันดิ
เขารู้หมดแล้วว่ามึงนิสัยมึงเป็นยังไง
ไม่ต้องขอโทษไอ้เหี้ยถ้าเป็นคนอื่นล่ะ
ไม่ต้องขอโทษไม่ต้องขอโทษ นักแข่งเล่น2 นิ้ว นักแข่งเฮียอะไรนะนิสัยโง่ๆอย่างงี้เฮียไปไกลตีนไปเฮีย เนี่ยโมโหชิบหายเลยผมโมโหกับเด็กเฮียอย่างเงี้ยคือแบบพอรู้ว่าเป็นผมเงียบเงียบกิ๊บเลยนะ
แล้วจะเป็นคนอื่นล่ะเนาะ
แล้วถ้าเป็นคนอื่นอ่ะมันจะไม่เงียบผมบอกเลยไอเด็กเฮียอย่างเงี้ยมันต้องโดนจัดการ มาดิมาอีกดิจะพูดอะไรมาดิอยู่ในเกมแล้วเหรอ
ไป
เงียบกิ๊บไอ้เหี้ยเป็นไงล่ะดังแล้วอีกหนึ่งไอ้เหี้ยดังแล้วอีกหนึ่งไอ้สัตว์ดังกันทุกคนน่ะไอ้เหี้ยในวัยรุ่นในเปียบอะดังกันหมดไอ้เหี้ยพวกมึงอะไปอยู่ครอบครัวเดียวกันไอ้สัตว์
เงียบเลยอ่ะพี่วินเงียบกิ๊บ
เงียบกิ๊บไอ้สัตว์ไอ้ก้าผมดูอยู่พี่ไม่แล้วเพิ่งรู้ว่าพี่วินขอโทษพี่
ไอ้เหี้ยถ้าเป็นคนอื่นล่ะมันไม่ยอมมันนะถ้าเป็นคนอื่นอ่ะมันไม่ขอโทษไม่อะไรหรอกจริง
มันไม่ขอโทษหรอกถ้าเป็นคนอื่นไม่ขอโทษหรอกอย่ามาจำกัดว่ากูเป็นคนดังอย่ามาจำกัดว่าเป็นในตรงนั้นอย่ามาแบ่งเกณฑ์ว่าผมเป็นคนดัง
เกมนี้ toxic มากเลยเหรอ 90%
ถ้าสมมุติว่าผมไม่ใช่คนดังไม่ใช่คนที่มีชื่อเสียงผมไม่สามารถเอาคุณมาประนามได้ผมไม่สามารถทำอะไรกับคุณได้คุณจะไม่ยอมหยุดและไม่ยอมขอโทษผมแล้วอยากให้มึงจำไว้นะน้องว่ามึงไม่ใช่ว่ามึงจะด่าใครก็ได้ทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงหมดจำไว้
มันก็พูด
นี่คือบทเรียนของมึง
เดี๋ยวอ่อน
เจอเด็กอย่างเงี้ยสุดยอดจริงๆเลยแม่ง
ไม่โตอะไรเหี้ยโตไปไม่ดีหรอกมึงอ่ะ
ไม่ได้โตหรอกไอ้เหี้ย
เออโดนกระทืบก่อนนะมึงอ่ะ ไอ้เหี้ยเข้ามาตายแล้วเหรอตายแล้วเหรอไอ้เหี้ยพอพี่วินพูดปุ๊บพี่วินร้อนใส่ปุ๊บเงียบกิ๊บแบบนั่งร้องไห้แล้วก็พิมพ์
ปากดีๆอย่างเงี้ย ตายหรอตายหรอ เหี้ย
ได้คลิปแล้วเว้ย
ได้คลิปแล้วเว้ย
เย้
ได้คลิปแล้วเว้ย
มา ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่หรอก
ตอนแร กคิดว่าจะจบแค่ตานั่นไงแต่พอเจอมันแล้วมันมาทำอย่างเงี้ย <laughs> เข้าล็อกกูเลย
ตายแล้วเหรอ
ได้เหรอ
เฮ้ยห้ามเล่นนะ M500 M500 ห้ามเล่นนะ
ดังแล้วเหรอดังแล้วเหรอ
M500 ห้ามเล่นนะครับห้ามเล่น M500 นะ